สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีคร
นะคัรับกลับมาพบกันอีกครั้งนึงครับกับรายการสนทนาปัญหาที่ดินครับ
บ ครับ
นะฮะวันนี้ก็เช่นเคยครับนอกจากผมปันปณธรกุฎีรัตน์แล้วนะครับก็ยังมีพี่ออสธนวิทย์กับน่วมครับสวัสดีครับพี่ออสครับ
สวัสดีครับมาครับโอ้โหนี่ตอนนี้หลังจากที่
โอ ครับ
หยุดไปหลายวันเนี่ย
ฮะ
โทรศัพท์รับไม่หวัดไม่ไหวเลย
ไม่หวั่นไม่ไหวเลย
โอ้โหเรื่องที่ดินทั้งนั้นมีทั้งทั่วประเทศ
ฮะ ครับ
จากอุบลบุรีรัมย์ทางเหนือก็มีจังหวัดตาก
ครับพี่
จันทบุรีกระบี่ภูเก็ต
โทรมาสอบถามที่รายการเราที่ช่องสถานีเราตลอดเลย
โอ้โหโท ครับครับแล้วก็แก้ปัญหาให้ได้บ้าง
ครับ ครับ
บางอย่างก็แก้ไม่ได้คือต้องใช้ทนาย
ก็เราก็รับเรื่องเอาไว้
เราก็รับเรื่องไว้แล้วก็โทรไปประสานเขาให้เขา
ครับ ครับ
ติดต่อทนาย
ครับ
ไว้ดีกว่าครับดีกว่าอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยเราก็สู้เขาไม่ได้
ครับ อืม ครับ
ครับเราก็แนะนำช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับ
หลายอย่างนะครับที่โทรมาท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคุณลุงคุณป้า ตอนนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจ
ครับ
ให้กับทุกท่านนะครับปัญหาต่างๆนะบางท่านอาจจะเจอนะครับเอาเป็นปัญหาแรกก่อนนะครับเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง
อืม ครับ
ที่สอบเขตนะฮะ
อ่า
เท้าความจากคราวที่แล้วไม่อธิบายมากคือสอบเขตก็พวกเสาหินหายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นไงครับพี่ออส ครับ
ก็ไปเอาหลักฐานเนี่ยแหละเอาโฉนด
อืม ฮะ
ที่ไม่ติดจำนองนะ
ครับ
ต้องไม่ติดภาระผูกพันอะไรเสร็จแล้วไปยื่นคำขอที่สำนักงานที่ดินนะ
อืม
ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องข้างเคียงเรื่องอะไรไปยื่นสอบเขต
ครับ
นะยื่นสอบเขตหรือไม่ก็จะซื้อที่ดิน
อืม
หรือจะเป็นผู้รับซื้อฝากผู้รับจำนองต้องสำคัญ
ครับ
ถ้าคุณไม่ไปยื่นมันไปชี้ผิดแปลงอย่างที่คราวที่แล้วอธิบายให้ฟัง
อื มครับพี่
ไปชี้ที่สวยๆ
ครับ
หลักเขตก็ไปรอหลักเขตมาหลอก พี่น้องประชาชน
บางทีก็มาปักไว้อีกที่หนึ่งเลยแปลงสวยๆอย่างที่
ปักสี่หลักอย่างสวยงามห้าหลักสวยงามเลยครับ
โอ้โห พอไปดูปุ๊บเห็นตอนซื้อนี่ซีสวยเลย
สวยเลยครับ
พอไปเช็คหลักเขตจริงๆแล้วเป็นลมเลย
เช็ค ก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นรุ่งเช้าก็ไปโอนกัน
โอ้
พอไปโอนกันเสร็จปั๊บตั้งแต่คืนนั้นนะครับเขาไปดึงเสาหิน
ครับ
ไปแล้วที่สวยๆก็หายไปแล้ว
หายไปแล้ว
จริงๆที่ตัวเองอยู่ในบ่อน้ำนู่น
โอ้โห
นอนร้องไห้กัน
อืม
ที่ไม่ใช่ว่าเป็นที่เปล่าใช่ไหมครับเป็นที่ที่ขุดดินด้วย
โอ้โห
ขุดดินไปขายแล้ว
ครับ
และน้ำก็เต็ม
ไม่ใช่เป็นที่พื้นน้ำธรรมชาติด้วย
เป็นพื้นน้ำธรรมดาไม่เป็นไรถมยังได้
ครับ ครับ
อันนี้มองเห็นรถคันเล็กนิดเดียวมองลงไป
เป็นลมเลยนะพี่นะ
จะไม่เป็นได้ยังไงเนี่ยไปโดนเขาหลอกมาขนาดเนี้ยก็เขาก็ไปชี้แปลงต้นๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรื่องสอบเขตนะ
โอ้โห ฮะ กลโกงต่างๆนะ
เนี่ยอยากให้รู้ไว้เกี่ยวกับเรื่องโฉนดที่ดินนะฮะ
นะ ครับ เรียกได้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยชมรายการของเราเนี่ยได้ประโยชน์เต็มๆเลยแน่นอน
ครับ ครับ
นะครับบางทีไม่ต้องไปหาความรู้ที่ไหนแล้วฮะไม่ต้องไปปรึกษานักกฎหมายที่ไหนเบื้องต้นเนี่ยดูรายการเราเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้เท่าทันโกงอย่างแน่นอน
ครับ ครับรู้เท่าทันโกงแล้วก็
ครับ
ถ้ามีปัญหาก็โทรศัพท์มาอย่างที่เราจะขึ้นให้นี่นะครับ
ครับ
โทรศัพท์มาได้ทางรายการสนทนาปัญหาที่ดินนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็นเรื่องสอบเขตเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเรื่องข้างเคียง
ครับ อืม
เรื่องโดนหลอกเกี่ยวกับเรื่องซื้อขาย
ครับพี่
ผู้รับจำนองเอ่ยผู้ รับซื้อฝาก
ครับ
ไปชี้ที่ผิดเหมือนกันอะไรลักษณะอย่างนี้รับจำนองก็จำนองผิดแปลงไปชี้อะไรลักษณะอย่างนี้
อืมครับ
ที่เป็นบ่อน้ำอย่างเช่นจังหวัดนครปฐม
โอ้โห เป็นไงครับ
เขาจะมีแต่ขุดดิน
ครับ
ขุดดินไปขายขุดไปเรื่อยๆจนลึกมาก เสร็จแล้วก็ปล่อยไปตรงนี้เอามาขาย
อืม ครับ
เราก็ซื้อเขาก็ใช้กลโกงโดยที่ว่าเอาเสาหินหรือไปชี้ปิดแปลง
อืม อ๋อครับ
เราเชื่อสิ เราเป็นผู้ซื้อ
อืม
เขาชี้ตรงนี้แต่บางคนเขากลัวไม่เชื่อเขาก็แกล้งเอาเสาหินไปหล่อมา
โอ้โห
กลโกงหล่อมาให้เหมือนกันปุ๊บเดินเข้าไปดูกันโอ้สวย
หลอกกันขนาดนั้นเลย ครับ
ที่ดินแปลงนี้อยู่ตรงหัวมุมติดถนน
ครับ
นี่เนี่ยครับก็เลยซื้อไป
แต่ไม่มีการมาสอบเขตไม่มีการไอ้นี่ก่อนเลย
ไม่มีต่อผมก็เลยอยากจะให้แนะนำเรื่องสอบเขตนะครับสอบเขตก็ไปยื่นที่สำนักงานที่ดิน
ครับ ครับ
ต้องไม่ติดภาระผูกพันไม่ติดจำนองอะไรนะครับ
อืม
สำคัญที่สุดจะทำอะไรต้องสอบเขต
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยทีเดียวล่ะ
ให้ เป็นเรื่องที่เราจะต้องบอก
ครับ
พี่น้องประชาชนเลยครับว่าโดนกันมาเยอะแล้วครับเรื่องอย่างนี้ซื้อปุ๊บ
อืม
เนื้อที่หายก็ยังมีอีก
โอ้
เนี่ยไอ้ไม่ผิดแปลงเปล่าเนื้อที่หายอีก
เพราะว่าถ้าหาก ครับถ้าอย่างเราสอบเขตแล้วเนี่ยพี่ออสคือความผิดพลาดอยู่ที่กรมที่ดินเนี่ยเรายังมาแก้ไขที่หลังได้
ยังมีการแก้ไข
แต่ถ้าเราไม่สอบเขตก่อนความผิดพลาดเกิดจากภาคเอกชนหรือผู้ขายเนี่ย
มาว่ากัน
โอ้โหต้องไปว่าตามกฎหมายอีกยาวเลยนะปัญหาเยอะแยะซับซ้อนเลย
ว่าเจ้าหน้าที่มันไม่ได้ครับ มีที่อยู่ 15 ไร่เหลือ
ครับ
13ไร่แล้วก็จะไป
อืม
มีปัญหากับผู้ขายก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้แล้วที่ดินน่าจะต้องวัดให้ได้มันมีนะครับ
ครับ
มันมีนะครับที่ว่าวัดแล้วเนื้อที่น้อยกว่าเดิมนะครับถ้ามากกว่าเดิมก็โอเคก็ปล่อยนั่นไปแต่ถ้าน้อยกว่าเดิมเนี่ยปัญหามันเกิดมามากมาย
อืม ใช่ ตรงนี้มีคดีความอยู่ในขณะในชั้นศาล
มีครับมันจะเป็นเรื่องการเดินสำรวจแล้วก็งานที่ผมเคยพูดเรื่องย้ายแปลง ที่ไม่มีเสาหินน่ะ
ครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะว่า
อืม
สอบเขตนะครับเป่าโฉนดท่านไปยื่นสอบเขต
นี่เดี๋ยววันไหนว่างๆเราหาฎีกานะพี่ยอดนะแล้วเรามาอ่านให้คุณผู้ชมฟังในเรื่องนี้เอาเป็นกรณี
มา ครับ เป็น
ศึกษา
บอกก็ได้เลยว่า
ฮะ
เนื้อที่นะครับสอบเขตถ้าก่อนซื้อ
ครับ ครับ
นี่ก็เป็นการแก้ปัญหาให้ชาวบ้านไง
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องไปหาฎีกาก็ได้
อืม
แต่ผมบอกได้เลยว่าจะซื้อที่แปลงหนึ่งเนี่ยเงินเป็นเท่าไหร่
ครับ โอ้เยอะ
เป็น 3 ล้าน 5 ล้าน 10 ล้าน
ครับ
กับสอบเขตนะครับไปยื่นสอบเขตนะ
อืม
แล้วก็จะมีรังวัดเอกชนมีอะไรคอยรองรับ ให้ทุกท่าน
ฮะ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องไปยื่นสำนักงานที่ดินคิวมันยาว
ครับ
ตอนนี้ท่านอธิบดีกำลังดำเนินการเนื่องจากโฉนดมันมาก
ครับ
จะต้องเอาคนเกณฑ์คนไปช่วยแล้ว
อืมครับ
อย่างที่ว่าคิวมันยาวนี่ก็เริ่มเกณฑ์คนไปช่วย
อืมครับ อืม
ก็การสอบเขตนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญก็
ครับ
เสาหินหายหรืออะไรก็แล้วแต่มีข้างเคียงมีปัญหาไปยื่นซะนะพี่น้องประชาชนทุกท่าน
อืม ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าบางโฉนดที่เป็นงานย้ายแปลงหรือเป็นงานเดินสำรวจอะไรเนี่ยเนื้อที่มันจะต้องเปลี่ยนแปลง
นะฮะ ครับ
จะมาบอกกรมที่ดินใน 100% มันเป็นบางแปลง
อืม
ที่มันวัดด้วยทันสมัยวัดด้วยดาวเทียมวัดด้วยกล้องที่มันมีทันสมัยแต่ก่อนหน้านั้นล่ะโฉนดเขาเรียกโฉนดรุ่นเก่าเนื้อที่มันจะต้องหาย
อืม ครับ ครับ อืม อ๋อ อย่างที่เราเคยคุยกันนะ
ไม่หายก็ ไม่มากกว่าเดิมก็น้อยกว่าเดิม
คือไม่มีการความละเอียดในการวัดพื้นที่
ครับ
นะครับแต่สมัยนั้นเนี่ยด้วยความที่อยากจะออกเป็นโฉนดก็รวบยอดเลย
ใช่ รอบรอบก็
1 ต่อ 4,000 1ต่อ 5,000
เครื่องมือมันก็ยังไม่ทันสมัยเหมือนสมัยนี้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้านั้นก็ไปยื่นสอบเขตนะก่อนที่จะซื้อที่ดินนะครับ
ครับ อืม ครับ
หลักเขตก็ไปยื่นที่สำนักงานที่ดินนะครับแล้วก็ช่างเขาก็จะกำหนดตัวช่างแล้วก็ออกไปเป็นคิวรังวัดออกมานะครับว่าจะไปวัดวันที่เท่าไหร่ยังไงนะครับ
ครับ อืม ครับ อืม
ขอร้องนะครับจะซื้อที่ ยื่นสอบเขต
ครับนะฮะ
นะครับพี่น้องประชาชนอย่าลืมนะครับ
ใช่ครับ
นั่นก็คือเรื่องที่จะแนะนำในวันนี้นะครับ
อืม ครับ นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วเราคุยกันไปหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นการสอบเขตการแบ่งแยก
แบ่งแยก
หลักเขตหายทำยังไงใช่ไหมฮะ
เนี่ย
มีการคัดค้านทำยังไงนะฮะข้างเคียงไม่มาทำอย่างไร
ก็คุย ครับ ของเราได้อธิบายไปแล้วว่า
เราก็ได้คุย อธิบายไปแล้ว
ข้างเคียงไม่มา
ครับ
ก็ไม่ต้องกลัวนะครับเขาไม่มาอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่มอบมาด้านหลังที่เราส่งไปจะมีใบมอบอยู่
อืม อืมครับ
ถ้าเขาไม่มาก็ไม่ต้องห่วงนะครับก็เราทำหนังสือสอบถามเข้าไปข้างเคียงด้านทิศตะวันออกไม่มาด้านหนึ่งด้านอื่นเซ็นมาหมด
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่า ต้องเสียเวลาหน่อยหนึ่งต้องเสียเวลาอีก30วันเรื่องเราจะช้าไปอีก30วันว่างั้นเถอะเพื่ออะไรเพื่อมันถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ อืม ครับ
สอบถามข้างเคียงก็ว่าทำไมเขาไม่มา
อืม
ให้ท่านไปดูที่หลักเขตที่เราปักลงไปนั้นน่ะ
ครับ
มันถูกต้องไหมต้องให้เวลาเขา
ครับ
พอครบ30วันเขาไม่คัดค้าน
ครับ
ใช่ไหมพอไม่คัดค้านก็ถือว่าลงนามถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ ครับ
แต่ถ้าเขาค้าน ก็ต้องเรียกเขามาเพื่อทำรูปแผนที่แสดงแนวเขตคัดค้าน
อืม ครับ อืม
และมีการไกล่เกลี่ย
ครับ
ยึดที่ดินเราจะเป็นคนไกล่เกลี่ย
ครับ
หลังจากนั้นไกล่เกลี่ยถ้าตกลงกันได้ก็ว่าไปตามตกลงตกลงกันไม่ได้ก็ไปฟ้องศาลให้ศาลคนพิจารณา
ครับ ก็ขั้นตอนขึ้นไปชั้นศาล
นะอันนี้คือเรื่องขั้นตอนที่ข้างเคียงมาไม่ต้องไปตกใจนะครับทางเรา
ครับ อืม
มีทางแก้ให้ทางนี้
โอ้โหเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยเยอะแยะมากมายนะพี่ออสตั้งแต่ที่
ครับอันนี้ ยังเท้าความอยู่เนาะ
รายการเราออกเทปไป on air ไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ประชาชนสนใจมากๆเลยเรื่องที่ดิน
มีประชาชนสนใจมากเลยครับ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะพี่นะเพราะว่ารายการของเราเนี่ยช่องสถานีเราบอกว่าบรรเทาทุกข์
ครับ บรรเทาทุกข์มัน
เรื่องนี้คือทุกข์ของชาวบ้านจริงๆนะบางคนไม่รู้ข้อกฎหมายเนี่ยไปเสียค่าทนายเท่าไหร่ หลายหมื่นเป็นแสนๆแล้วบางทีเสียไปเสร็จปุ๊บแพ้อีกพี่ออส
นั่นแหละ เป็นเสียค่าทนาย แพ้อีก
โอ้โหเจ็บใจ
จะมีปัญหาอีกเยอะแยะ
ฮะ
ครับที่ว่าโทรมานี่จะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง รู้เท่าไม่ถึงการ
ครับ
นี่ล่าสุดเมื่อคืนนี้โทรมาเกี่ยวกับเรื่อง โฉนดที่ดินที่ว่า ตอนแรกเป็นหนี้อยู่ประมาณ 30,000 เอง
ครับ
และหลังจากนั้นมา <coughs> เป็นหนี้นอกระบบ
อืม
กลายเป็น 120,000 วงเงินจาก
อืม
30,000 เป็นแสน
โอ้โห
เขาก็หลอกไปไหนรู้ไหมครับหลอกไปสำนักงานที่ดิน
ครับ
ไปทำท่าไหนก็ไม่รู้ ผมก็ยังไม่ได้สืบดูเพราะว่าเพิ่งโทรมาเมื่อคืน
ครับ
กลายเป็นขายที่ดิน
กลายเป็นขาย
เป็นขายที่ดิน
โอ้โห
ก็กว่าจะรู้กว่านั่นไปว่าโอ้เงินแค่แสนเดียวก็เอามาไปเซ็นอะไรให้เขาซะ
ครับ
เนี่ยตอนเนี้ย
โดนคนโกง
เราไปโดนเขาหลอกกลโกงเขาไปเซ็นเสร็จปุ๊บจากเรื่องที่ว่าเขาหลอกว่าจำนอง
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวเอาเงินมาแสนหนึ่งก็ไปถ่ายมา
ครับ
ไม่ใช่ที่
อืม
กลายเป็นขายขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยแล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวประเด็นนี้เดี๋ยวจะคุยกัน
นอน ร้องไห้นอน
ฮะ
ไม่หลับ
อืม
มันมีหลายๆที่โทรมาเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้หลายๆที่นะครับไอ้ตรงนี้ก็
ครับ
มันก็ต้องคุยกันยาวอ่ะมันต้องคุยกันต้องไปดูหลักฐานเดิมต้อง
อืม
<coughs> ไปที่สำนักงานที่ดินว่าเขาทำเรื่องอะไรทำไมจากว่าจำนองเป็นขายฝากเป็นขายได้
ครับ อืมนั่นน่ะสิพี่
เนี่ยมันเป็นคนโกงเจ้าหน้าที่หรืออะไรมันไม่ได้ว่าเจ้าหน้าที่นะมันก็
ฮะ
ผมก็ ตีความไปก่อน
อืม
เอ๊ะมันทำไมทั้งหน้าตรงนี้มันเป็นเรื่องจำนอง
ครับ
พอเซ็นเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นขายได้ไงหรือเซ็นหลายแผ่นมันก็จะมีการนั่นก็ยังเป็นการวิเคราะห์เฉยๆ
อืมอืม ครับ
ผลสุดท้ายมากลายเป็นขายที่ดินให้เขาไปซะ
โอ้โห จากติดหนี้อยู่ไม่เท่าไหร่ละ
30,000
30,000 100,000
ดอกไปเรื่อยๆร้อยยี่มาก็แสนก็
นะ ดีไม่ดีที่ตรงนั้นในผืนนั้นอาจจะมากกว่านั้นเยอะมูลค่าเยอะ
นอกระบบเลย โอ้โหมูลค่าก็เยอะก็เป็นการว่าเป็นหนี้เขาแสนไม่มีเงินให้เขา
ครับ
ก็เลยบอกเอาไปจำนองไว้แล้วกัน
อืม
เงินแสนมาก็ไม่ต้องอะไรแล้วเดี๋ยวก็เอาเงินมีเงินแสนเมื่อไหร่ก็ คุณก็เอามาแล้วก็ถ่ายไป
อืม
ปรากฏว่ามันลึกกว่านั้นดิเมื่อคืนนี้เองโทรมากลายเป็นเรื่องขายนอนร้องไห้
ครับ
ก็เลยว่าเดี๋ยวต้องหาวิธีที่จะช่วยเหลือกัน
อืม ครับแล้วทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้พี่ออสผมอยากจะทราบนิดหนึ่งนะฮะว่าจำนองกับขายฝากเนี่ยมันต่างกันยังไงพี่ออส
จำนองเนี่ยก็หมายถึงว่าเรา เอาจำนองเนี่ยเอาทรัพย์สินไปตาไว้กับอีกคนหนึ่ง
ครับ ครับ
ไปตาไว้คนเรียกว่าผู้รับจำนองเพื่อเป็นประกัน
ครับผม
เป็นประกันเกี่ยวกับเรื่องการชำระหนี้เป็นประกันเฉยๆเอาเงินมาหมื่น
อืม เป็นประกันเฉย
ไม่มีการส่งมอบทรัพย์สินนะครับ
ๆยังไม่มีการโอนกรรมสิทธิ์ยังไม่มีสิทธิ์
ไม่มีการว่าถือเพียงแต่ว่า ถ้าเกิดว่าไม่ทำตามสัญญาคือไม่ส่งเงินให้ต้นทั้งดอกเท่านั้นอะไรเนี้ย
ครับ
ก็ต้องมีการบังคับจำนอง
อืม
บังคับจำนองก่อนแล้วถึงจะขายทอดตลาด
ครับ
ครับบังคับจำนองก็ต้องอาศัยอำนาจศาลนี่แหละบังคับจำนองแล้วก็
ครับ
ส่วนขายฝากเนี่ย
ครับ
สำคัญเลยครับเรื่องขายฝากเนี่ย
เป็นไงฮะ
สำคัญคือ ขายฝากก็เหมือนขายเลยกรรมสิทธิ์ก็ตกเป็นของอย่างผู้ซื้อเลย
ก็คือตกลงเสนอสนองต้องกันแล้วเนี่ย ฮะ
เป็นมันต่างกับขายนิดนึงคือเป็นการว่าถ้าเกิดว่ามันจะมีข้อตกลงว่า ผู้ขายน่ะจะไถ่คืนภายในกำหนด
ครับ
สมมุติว่าภายใน1 ปี ครบและผ่านมาแล้วกำหนด1 ปี1 เมษา
ครับ
ถ้าคุณไม่มาดำเนินการภายใน1 เมษาเนี่ย
อืม
ที่ดินเนี่ยตกเป็นของผมเลยนะ
อันนี้คือขายฝาก
ขายฝากเนี่ยคือกรรมสิทธิ์เนี่ยตกเป็นของคุณปันไปเลย
อ่า อ๋อ โอเค
โดยไม่ต้องมีการโอนเลย
ครับ
คือเขาทำสัญญาเหมือนขายไปแล้ว
อ่าอ่า
วันหนึ่งวันใดที่มีการมีข้อตกลงผิดข้อตกลงไปปุ๊บเนี่ย เป็นของคุณปันโดยข้อกฎหมายเลยนะครับ
เรียกได้ว่า เป็นกรรมสิทธิ์ของอีกคนหนึ่งเลยตามข้อกฎหมาย
เนี่ยท่าน พี่น้องประชาชน
ครับ
จำไว้เลยครับเรื่องขายฝากเดี๋ยวนี้มีเยอะมากในทุกที่เขาทำไมถึงเรื่องขายฝาก
อืม
สมมุติว่าผมไปขายฝากกับคุณปันไว้1 ปี
ครับ
วันที่1 เมษายนนี่จะครบแล้วเนี่ยใกล้แล้วเนี่ย
อ่า
คุณปันจะไม่อยู่บ้านแล้ว
ผมก็บินไปต่างประเทศซะ
บินไปต่างประเทศบินไปโน่น
ผมไปเที่ยวพม่าผมไปเที่ยวพม่าที่หนึ่ง
เพื่อให้เลยวันที่
ครับ
1พอเลยวันที่1ปุ๊บวันที่2เป็นของเขาเลยโดยผลของกฎหมายไปเลยครับ
อืม ทีนี้ประชาชนถ้าที่บ้านไม่รู้ก็บอกเฮ้ยเขาไม่อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากลับมาเขาคงให้เรา
เป็นของคุณปันมา ไม่เป็นไร เขาก็จะโทรมาเดี๋ยวคุณปันก็เป็นเทคนิคเลย
ครับ
เดี๋ยววันที่2ค่อยเอาตังค์มาให้นะ
อืม
เจ้าของที่เดี๋ยววันที่2คุณปันก็มาวันที่ 2มันเลยกำหนดดิ
ครับ อืม
เป็นของคุณปันไปแล้วเนี่ยจะไถ่ถอนคืนก็ไม่ได้แล้วเป็นของเขาไปแล้ว
อื ม ฮะ เรียกได้ว่าผลทางกฎหมายเนี่ยตกเป็นของอีกคนหนึ่งเลยของเราเลย
ของผู้รับซื้อฝากไปแล้ว
ผู้รับซื้อฝากไปแล้ว
แล้วผู้รับซื้อฝากจะขายคืนสมมุติว่าผม ขายฝากไว้ล้านหนึ่ง
ฮะ
พอวันที่2ปุ๊บกำหนดวันที่1 เขาจะบอกเดี๋ยววันที่2เอาเงินมาวางนะเราก็เชื่อเขาสิ
ครับ อืม อืม
พอเลยไปปุ๊บวันที่2เป็นของคุณปันไปแล้ว
ครับ
วันที่2มาเนี่ยเป็นเจ้าของเต็มตัวแล้ว
อืม
จาก1 ล้านบาทผมไม่ขายคุณปันจะขายผม3 ล้านก็ได้
อืม
เพราะเป็นของคุณปันไปแล้วจะไปทำยังไงนี่คือเทคนิคของผู้รับซื้อฝากนะครับ
ครับ ครับ
คอยระวังให้ดี
ส่วนกรณีถ้าขายนี่ก็คือเขาเรียกว่ากรรมสิทธิ์ขาดกันตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ขาดไปเลย
โยนตั้งแต่ตอนนั้นเลยกรรมสิทธิ์
ขายแต่ว่าถ้าขายฝากมีข้อตกลงว่า
ครับ มีเงื่อนไขระยะเวลาสัญญาฮะ
ภายใน 1ปี 1 ปีคุณเอาเงินมานั่นหมดภายในวันที่เท่านี้เท่านี้
ครับ
ถ้าไม่ครบกำหนดแล้วคุณยังไม่มาถ่ายก็ตกเป็นนี้ทางคุณมันโดยไม่ต้องโอนเลยฮะ
ครับ อืม
โดยไม่ต้องโอนเลยครับท่านผู้ชม
ถือว่ายินยอมตั้งแต่วันทำสัญญาแล้วแต่ว่าต้องตามเงื่อนไขของสัญญาเท่านั้นเอง
ตามเงื่อนไขนั่นแหละเขาเรียกขายฝาก
แต่ถ้าเกิดขายเนี่ยคุณผู้ชมครับมีการตกลงซื้อขายกันกรรมสิทธิ์มันโอนตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
วันนั้นเลยแต่ขายฝากมีข้อตกลงเท่านั้นเอง
ฮะ อืม
ขายฝากเลี้ยงก็จะมีคนที่มารับซื้อฝากมากมายครับท่านต้องระวังตรงนี้นะครับอย่าให้เกินกำหนดเวลา
ครับ ครับ
และถ้าเกินกำหนด เนี่ยเห็นไหมประชาชนไม่รู้และจะเอาอย่างเช่นว่าวันที่1คุณปันบอกเอาวันที่2แล้วกันนะเดี๋ยวเอาตังมาคืนผมล้านหนึ่ง
ฮะ ครับ
แล้วผมก็จะ ไปไถ่ถอนหรืออะไรก็ว่าไปตามนะถือว่าตกลงแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
ตามสัญญาวันที่1แต่วัน2
ครับ ถึงเวลาติดต่อผมไม่ได้
ต่อไม่ได้ติดต่อไม่ได้ก็ใช้กลยุทธ์กลโกงว่าเดี๋ยวผมไปต่างประเทศอย่างนี้วันนี้นะพอเลยวันที่สอง
อ่า อ่าปิดโทรศัพท์บ้างละอะไรบ้างล่ะ
วันที่สองถึงไม่ปิดก็โทรมาบอกวันที่สองแล้วกันเพราะมันเลยเนี่ย
ครับ อืม
มันเป็นของเขาไปเลยมันเป็นของผู้รับซื้อฝากไปเลย
อืม
นั้นมีทางแก้อย่างไง
อ่า
นี่แหละ
แต่ทางแก้มีเนี่ยฮะพี่ออสใช่ไหม
มีทางแก้ครับก็ไปเอาเงินล้านนี่แหละครับไปที่สำนักงานบังคับคดี
เป็นยังไงฮะ ครับ อืม
ฟังนะฮะ บังคับคดีเอาเงินล้านไปวางไว้ก่อนไปวางที่สำนักงานวางทรัพย์
ครับ
หลังจากนั้นก็เอาหลักฐานต่างๆเนี่ยมาให้สำนักงานที่ดิน
ครับ
ว่าได้เอาเงินไปวางทรัพย์แล้ว นะ
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็ เอาเงินตัวนี้เอาเงินนี้ไปวางทรัพย์แล้วก็เอาหลักฐานมา
ครับ
ว่าเราได้วางเงินตามกำหนดแล้ว สำนักงานที่ดินก็ถ้าไม่มีโฉนดโฉนดอยู่ที่ผู้รับซื้อฝาก
ครับ
เขาก็จะกัดติดไว้ที่โฉนด
อืม
ว่าได้มีการวางเงินแล้ว
ครับ
ก็เหมือนกับจะต้องไถ่ตามกำหนดเวลาแค่นั้นเอง
อืมอืม
นะครับมันมีวิธีแก้อย่าไปรอวันที่สองอย่ารอวันที่สาม
นี่คือวิธีแก้เลย นะ อย่าไปหลงกล ครับ
อย่าเด็ดขาดเลยนะครับไปที่สำนักงานบังคับคดีเขาจะมีทุกจังหวัดนะฮะ
ครับ
เอาเงินไปวางเขาซะ
อืม
ถือว่าเราไปวางแล้วเอาง่ายๆคือตก
อืม
ตรงวันที่หนึ่ง
ครับ
เราไม่อยากไปวันที่สองนะเพราะว่านี่เป็นคือกลยุทธ์ของพวกผู้รับซื้อฝาก
อืม
นี่สำคัญ
ครับ
อย่าไปตกใจว่ามันเขาจะไปต่างประเทศหรือจะไปเชียงใหม่เชียงรายเขาจะไปมีปัญหาเขาจะไปอยู่เรื่อยแหละพอใกล้ๆเขากำหนด จำไว้เลยนะครับ
ครับ
ไปที่สำนักงานบังคับคดีเอาตังค์ที่ ของเขาทั้งหมดไปวางเพื่อให้เขาเห็น
อืม ครับ
วงเงินตรงนี้เอามาแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็จะรับ
เรียกได้ว่าเรามีเจตนาที่จะไปไถ่ถอน
เอา ไถ่ถอน
ไปชำระหนี้เขาเนี่ยแหละ
ชำระหนี้มีเจตนาแล้ว
มีเจตนาแสดงถึงเจตนานะครับตรงนี้ถ้าหากเป็นเรื่องคดีฟ้องร้องขึ้นมาเนี่ยเรามีเจตนา
ใช่
แล้วเนี่ยศาลเขาจะดูที่เจตนาเรา
นะ
ไม่ใช่ว่าเราก็เพิกเฉยนิ่งไปแล้วจะมาอ้างทีหลังว่าเอ้าก็เพราะเขาติดต่อเอาก็ไม่ได้ละ
ได้เพราะเราวางทรัพย์เสร็จเราก็ไปแจ้งที่สำนักงานที่ดินนะ
เพราะว่าหลักตามกฎหมายมันก็ ฮะ ครับ
ไม่ต้องไปฟ้องร้องอะไรเลยไปที่สำนักงานที่ดินถ้ามีโฉนดก็
อืม
<coughs> สามารถที่จะ <coughs> ไถ่ถอนตรงนี้ได้
อืม
แล้วก็ เพื่อไม่ให้บริการนั้นเจ้าทางสำนักงานที่ดินก็จะทำอายัดไว้ <coughs> ผู้รับซื้อฝากมา
ครับ
ก็จะไปโอนเด้มันก็เลยกำหนดเวลาหารู้ไหมว่าเราไปทำไว้แล้ว
ฮะ อ
วันที่หนึ่ง
ืม
เราไปวางเงินคืนแล้วคุณจะไปทำเรื่องตามข้อกฎหมายไม่ได้แล้วเอ๊ะนี่มันยังไงไว้อย่างนี้แหละเราก็มีทางแก้
ครับ ไม่ได้ละ ครับ
ในเรื่องตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับเรื่องขายฝากเนี่ยนะ
ครับ ครับแต่ถ้าเกิดว่า
พี่น้องอย่าลืมนะอย่าให้เกินวัน <coughs> เกินวัน
ฮะ อย่าให้เกินวัน ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยคือไม่มั่นใจอะไรก็ติดต่อมาทางรายการเรา
ติดต่อมาทางรายการเลยครับทุกเรื่องนะครับถ้ามีปัญหาอะไรทุกเรื่องแล้วก็เราจะค่อยหา
ครับ อ่า ครับ
ผู้มีความรู้ความชำนาญเนี่ยตรงนี้
ครับ
ต่อไปอย่างท่านนะครับ
ครับ
ส่วนทนายความอะไรต่างๆที่โทรมากันนะครับ เดี๋ยวก็จะมีทนายความมีสภาทนายความมีอะไรก็อาจจะช่วย
เราก็จะแนะนำให้
แนะนำให้
ประสานงานแนะนำให้
ประสานงานให้ว่าไปที่ตรงนี้ตรงนี้นะครับ
ฮะ ครับมีคำถามเข้ามาฮะพี่ออน นะครับจากทางบ้านเขาบอก ต้องการรับมรดกที่ดินแต่มารดาเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ด้วย จะทำอย่างไรฮะ
เกี่ยวกับเรื่องรับมรดกนะครับเรื่องรับมรดกเนี่ย
ครับ
ในกรณีคำถามเนี่ย ต้องไม่มีพินัยกรรมนะ
อืมหากไม่มีพินัยกรรม
ถ้ามีพินัยกรรมก็ไปทำตามพินัยกรรม
ก็ต้องว่าไปตามพินัยกรรม
ตามว่าไปตามพินัยกรรมพ่อแม่อาจจะเขียนไว้เรื่องพินัยกรรมนะครับ
ฮะ ครับ
อาจจะยกมรดกให้กับนายกนายขอใครก็ได้ ต้องว่าไปตามพินัยกรรม
ครับผม
ทายาทโดยธรรมไม่สามารถที่จะรับได้เพราะพ่อแม่ก่อนตายได้เขียนพินัยกรรมไว้
ครับ
ว่าที่ดินแปลงนี้ไอ้นี่แปลงหนึ่งที่หนึ่งให้กับใครที่สองให้กับใครที่สามอาจจะไม่เป็นลูกก็ได้นะครับท่านคอยระวังให้ดี
อืม ครับ
อาจจะไม่เป็นเห็นว่าเป็นทายาทเป็นลูกต้องรับมรดกแปลงนี้เหรอไม่ใช่นะครับ
อืม อืม อืมอืม
ถ้าพ่อแม่ถ้ามารดาเนี่ยทำพินัยกรรมไว้เมื่อไหร่คุณอาจจะไม่ได้ที่เลยก็ได้เพราะฉะนั้นต้องคอยดูแลพ่อแม่ของท่าน
ครับ ปฏิบัติดีๆ
ให้ดีนะครับ การบุญเนี่ยบางทีผมบอกได้เลยว่า
<laughs> ครับ
ไม่ต้องไปทำกับพระนะครับอันนี้ไม่ได้ พระก็คือพ่อแม่ของเรานั่นแหละครับ
ครับ
ส่งข้าวส่งน้ำให้ท่านกิน
ครับ
แล้วก็ดูแลท่านเป็นอย่างดีเพราะ
เพราะจริงๆแล้วสิ่งที่ท่านสร้างท่านทำไว้ก็เพราะห่วงเรานั่นแหละ
ห่วงเราแน่ๆให้เราก็ต้องดูแล
ก็ให้เรานั่นแหละ ครับ
บางคน พ่อแม่ยกที่ให้
อืม
ยกที่เป็นยังไงครับขายไปเลยสิ
โอ้โห
ขายแปลงที่หนึ่งแปลงสองขายหมดยกที่ให้ก่อน
ครับ อืม
ขายแต่แล้วยกที่แล้วเป็นยังไงหรือเปล่าพ่อ ไม่ค่อยมาดูแลพ่อแม่
ครับอืมเป็นอย่างนั้น
นี่ผมดูมาเยอะผมอยู่ประสบการณ์เรื่องวงการที่ดินนะครับ
ครับ อืม
พ่อแม่เนี่ยก็เลยต้องทำพินัยกรรมไว้
ครับ
ถ้ายกให้เลยนะครับเขาจะไม่มาดูแล
อืม
เพราะว่า ไม่มีที่ดินแล้วเนี่ยพ่อแม่ไม่มีที่ดินแล้ว
ครับ อืม
ควรจะต้องไปอยู่กับหมู่คนชราแล้ว
ครับไปประเภทนี้เจอบ่อยด้วย
โอ้เยอะแยะที่
โอ้
ผมไปวัดที่หรือไปเจอปัญหาตรงเนี้ยปล่อยให้พ่อแม่อยู่แต่ถ้าแปลงไหนที่เขายังไม่ยกที่ให้นะ
ครับ ครับ
โอ้โหถึงเงินลูกหลานมากันเต็มหมด <laughs> มา ว่ายังไงซื้อข้าวปลาอาหารอย่างนั่นอย่างดี
ดูแลอย่างดี
ดูแลอย่างดีนะครับนี่คือปัญหาที่ว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องมรดกนะครับ
ฮะ
มรดกก็มี มรดกโดย ทายาทโดยธรรม
ครับ
กับการตั้งผู้จัดการมรดก
อืม
นะครับในกรณีนี้ที่มารดา เสียชีวิตเนี่ยก็ คู่สมรสนะครับแล้วก็พ่อแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่และลูกทั้งหมดมีสิทธิ์ได้รับมรดก
ครับ ก็เรียกว่าจะไปดูตามทายาทตามลำดับ
ครับต้องจัดลำดับ
ว่าใครอันดับหนึ่งสองสามเขาจะมีลำดับมาเลย
ครับจำลำดับมีลำดับทายาทอยู่นะครับ
คู่สมรสนะฮะลูกพ่อแม่
คู่สมรสนี่ ครับ ลูกพ่อแม่แค่นั้นเองครับ
อืมอืม ครับ
ก็ดูตามถ้ามีอยู่ลักษณะอย่างนี้ก็ไปรับมรดกที่สำนักงานที่ดินได้เลยนะครับ
ครับ
อย่าไปตั้งทนายตั้งผู้จัดการมรดกถ้ามันไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห ครับ
อย่าไปตั้งอย่าไปเสียเงินให้กับเขา
อืม
ท่านผู้ชมครับไอ้เรียกว่าฟ้องผีฟ้องผีที่คุณพูดกันอยู่นั่นน่ะ
ครับ
มันไม่จำเป็นต้องทุกแปลง
อืม
ถ้าลูกอยู่ ลำดับทายาทคือมีลูกมีคู่สมรสพ่อแม่ยังอยู่ไปรับพ่อแม่เสียชีวิตก็เหลือแต่ลูก
อืม
ลูกกับคู่สมรส
ครับ
ก็ไปรับที่สำนักงานที่ดินได้เลยครับ เอาใบมรณบัตรเอาหลักฐานทะเบียนสมรสหลักฐานสูติบัตรอะไรต่างๆไปยื่นที่สำนักงานที่ดิน
อืม
นะครับก็จะมีการประกาศ
ครับ
ตามกำหนดเวลาของเขาก็เป็นชื่อของลูกของนั่นได้เลย
ครับ ไม่ต้องไปจ้างทนายความให้เสียสตุ้งสตังค์
ครับ ส่วนมากชาวบ้านไม่รู้ไปฟ้องผีฟ้องผีโอ้พอตายฟ้องผีทนายก็มาตอดหมื่นสองหมื่นอะไรอยู่เรื่อยนะครับจริงๆแล้วไม่ต้องตั้งผู้จัดการมรดก
ฮะ อืมครับ นั่นน่ะสิฮะ
ผู้จัดการมรดกตั้งในกรณีที่มันมีปัญหา มันซับซ้อนปีอะไรลักษณะไหนเนี่ยตั้งคนใดคนหนึ่งมาหนึ่งคน
ครับ อืม
แล้วก็จัดการมรดกซะ
อืม
ผู้จัดการมรดกเนี่ยสามารถขายที่ดินได้
ครับ
นะครับสามารถเอาไป ทำอะไรได้เหมือนเป็นเจ้าของเลยครับ
อืม
และก็ผู้จัดการมรดกสามารถที่จะโดนถอดถอนได้นะ
อ๋อ
ถ้าจัดมรดกไม่เป็นธรรมอ่ะให้กับพี่น้องเนี่ย
อ๋อเหรอฮะ ครับ
ดูแล้วถ้าตั้งแล้วศาลตั้งแล้วเป็นผู้จัดการมรดก
อืมอืม
แล้วคุณไม่เป็นธรรมเอาเงินไปใช้จ่ายไปขายที่แล้วไม่มาแบ่งปันทายาทเอามาใช้ด้วยตัวเองเนี่ย
อืม อืม
ฟ้อง
ถอดถอนได้
ถอดถอนจากการเป็นผู้จัดการมรดกได้เลยกลับสู่สภาพเดิม
แล้วทรัพย์สิน ที่นำไปใช้เนี่ยเราก็เรียกคืนได้ด้วย
เรียกคืนแล้วก็มาตามระบบ
อ่า
โฉนดก็ยังเป็นของผู้ตายอยู่เหมือนเดิม
ครับ
หลังจากนั้นมาก็มารับเอาตามลำดับทายาทนะครับไม่ต้องไปเสียเงินนะ
อืม ครับ
ไม่ต้องเสียเงินให้ทนายอันนี้ก็เป็นลำดับขั้นตอน
อืม ครับ
ของการรับมรดกนะครับ
อืมเรียกได้ว่า
ส่วนกรณีนี้แม่เสียชีวิตก็ พ่ออยู่ไหมลูกอยู่ไหม
อืม ครับ
คือคู่สมรสเขาแหละแล้วก็ลูกอยู่ไหมก็ไปรับมรดกที่สำนักงานที่ดินได้เลยนะครับ
ครับ นะฮะก็ เรียกได้ว่าสองประเด็นใหญ่ๆนะฮะเราได้พูดคุยไป
สองประเด็นใหญ่ๆที่ยังเป็นห่วงประชาชนอย่างมากพี่น้องครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นจำนำจำนอง
ครับ
ต่างกันอย่างไรนะ
ขายฝากนี่สำคัญนะ
ครับ นะ
สำคัญมากครับ
แล้วก็เรื่องของการได้มรดก
เรื่องมรดก
นะฮะในกรณีที่ไม่ได้ทำพินัยกรรมก็ว่าไปตามลำดับชั้น
ครับ ลำดับชั้นของชั้นครับ
ของทายาท นะฮะทางกฎหมายเขาจะมีอยู่แล้วคุณผู้ชมครับ
มีปัญหาโทรได้เลยนะครับโทรได้รับได้ตลอดนะครับรับได้ตลอดเวลา
ครับ ครับ นะเรียกได้ว่า
อยากจะช่วยพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาทุกข์
ความทุกข์ของท่านเนี่ยเป็นความทุกข์ของเราเลย
เพราะสถานีโทรทัศน์นี้เป็นสถานีบรรเทาทุกข์
ฮะ ครับ นะฮะช่วงนี้ก็ เรียกขอเบรกก่อนดีกว่าไหม
ขอเบรกก่อนดีกว่า
ทานน้ำทานท่าก่อน
ครับครับ
นะรู้สึกว่าพอเราพูดเนี่ยอะไรความไม่ถูกต้องมันขึ้นพี่ยอด
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงครับเป็นห่วงทุกท่านที่กลัวจะไปโดนหลอกโดนอะไรนะ
เราเป็นห่วง ฮะ ครับ นะฮะ
เป็นห่วงจริง
ก็ ช่วงก่อนพักก็ต้องขอขอบคุณนะครับผลิตภัณฑ์สมุนไพรม่วงชื่นนะครับบำรุงดูแลสุขภาพครับปรับสมดุลทางร่างกายนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่พบกันช่วงหน้าครับ